อ่ะมาดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูคั่วกบนะคะ คั่วกบนะคะอันนี้จะเป็น เครื่องนะคะ เครื่องอุปกรณ์ในการคั่วกบนะคะ นี่ มาดู จะดูฝีมือครูพริกนะคะ ตามปกติจะเป็นฝีมือครูแขก แต่ว่าวันนี้ลองเปลี่ยนคนทำดูว่า รสชาติจะอร่อยกว่าของครูแขกไหมคะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้อุปกรณ์ก็จะมีนี่มะเขือพวง มะเขือพวง นี่พริกหยวกค่ะ กระชายขาดไม่ได้คือกระชาย ตามปกติเราจะมีพริกไทยสดด้วยนะคะ พริก อันนี้ใบมะกรูด นี่ ผักยี่หร่า นี่ยี่หร่ารสร้อนแรงนะคะ ใครได้กินแล้วจะติดใจนะคะ เดี๋ยวค่อยดูอีกต่อไปนะคะว่าวิธีการทำเราจะทำแบบไหนนะคะ นี่มาดู อันนี้จะเป็น กบ อันนี้เราเข้าห้องฟิตไว้เนาะ กำลังแช่น้ำให้มัน เนี่ยกบ สับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแม่ครัวนะคะ แม่ครัวจะหน้าตาดีแบบนี้นะคะยกมือหน่อยค่ะแม่ครัวยิ้มหน่อยค่ะโอเคน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง อันนี้จะเป็นพริกนะคะ อันนี้พริกแกงนะคะ อันนี้ยี่หร่าผักยี่หร่า อันนี้จะกบนะคะ ที่เราเตรียมแล้วจะเป็น หอม ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ พริกหยวกนะคะ อันนี้มะเขือพวง ตามปกติเราจะมีพริกไทยสดด้วยนะคะ แต่ว่า เหมือนอุปกรณ์เราหาไม่ครบนะคะ ก็เลยจะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ วิธีการทำเนาะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีการผัดกบนะคะ กบนานะคะ จากเชฟนะคะ เชฟสาวสวยของเรานะคะ นี่มาดูเลยกบ อันนี้คือกบที่เราลวนมานะคะ
รวนมา
อันนี้ดูประมาณสักประมาณ ไม่ใช่ลวนมาค่ะ สับมาค่ะ น่าจะประมาณ
กินแล้ว
5 ตัวได้ค่ะ เพราะว่าเรา
ไม่มีกลิ่นหรอกยังสดอยู่ ไม่
ยังสดอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาออกมาจากห้องฟิตอย่างดี
ไปล้างไอ้ น้ำเกลือล้างน้ำเกลือกับ
ล้าง เพราะว่าเวลาล้างกบนะคะ เราก็จะล้าง ดับคาวเนาะ ก็จะมีเกลือ
หนึ่งเอาช้อนให้หน่อย
สับเป็นชิ้น ไม่งั้นก็สับให้มันละเอียดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราชอบแบบไม่ละเอียดนะคะ สับเป็นชิ้นๆนะคะ มาดูตั้งกระทะเห็นไหมอันนี้เริ่มแล้ว นี่แม่ครัวเรา แม่ครัวคนสวย เปลี่ยนเชฟค่ะ เพราะว่า เขาเคยชิมฝีมือเชฟครูแขกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มาดูของครูพริกนะคะ หน้าตาเชฟ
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 นี่ค่ะหน้าตาเชฟค่ะ
น่ารักมากนะคะ เชฟสาวสวย ว้าวกำลังได้ที่เลยนะคะ เชฟใส่เอี้ยม เห็นไหมโอ้โหดังแบบว่า ตามปกติเราจะใช้พริกแกงที่ตำเองนะคะ แต่อันนี้ โอเคเห็นไหม มันจะทำให้หอมกลิ่นหอมมาก เอา น้ำมันพืชนะคะ ลงไปแล้วก็เอาพริกแกงลงนะคะพริกแกงนี่เราตำเองเลยนะคะ มันจะทำให้หอม หอมกับอยู่ตลาดนะคะ นี่ฝีมือการคนของเชฟนะคะ มันรู้สึกมันจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่มัน ไฟดับค่ะ
ไฟมันเสีย
ไฟมันเสียนะคะ ไฟดับ ตามไปด้วยกบนะคะ ผัดเลยนะคะกบ โอเค หน้าตาเชฟ ฝีมือเชฟคนนี้สุดยอดแล้วค่ะ เชฟประจำบ้านของเรานะคะ เขามีสูตรของเขาด้วยนะคะ ต้องเคาะกระทะนิดนึง <laughs> สูตรใครสูตรมันค่ะเขาบอก <laughs> มันเริ่มมาแล้วนะกลิ่นเริ่มฉุนแบบ ฉุนเข้ารูจมูกแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอาการ อันนี้ใส่อะไรบ้างคะนี่
ใส่พริกหยวกก่อน
ใส่พริกหยวกก่อนนะคะ พริกหยวกเห็นไหมขนาดคนผัดยังจามเลยค่ะ น่าอร่อยมาก ก็จะมีกลิ่นฉุนไป8 บ้าน 10 บ้านเลยนะคะ เมื่อกี้เราใส่กระชายไปเนาะเครื่องปรุงนะคะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาใส่ไหมคะคุณพริก
ใส่ค่ะ
เชฟของเราสุดยอดเลยค่ะ เป็นกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ส้มตำก็อร่อยนะคะ ยำก็ได้นะคะ ผัดเผ็ดกบก็ได้นะคะ ที่จริงอันนั้นเราก็ใส่หมดก็ได้นะเธอเอาไว้ก็เสียของใช่ค่ะ
อันไหนกระชาย
เราเน้นสมุนไพรเนาะนู้นด้วยก็ได้ค่ะเนี่ย
เดี๋ยวใส่ทีหลังอันนี้
ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเอาไว้ก็กลับไปบ้านก็
กินไม่เหลือ
เอาทิ้งเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าที่บ้าน ยังเหลือกบอยู่อีกประมาณ3 ตัวแต่ว่า มันยังมีชีวิตอยู่ไม่กล้าทำเนาะ อันนี้พอดีมัน เขาเรียกอะไร มันตายก่อนเนาะก็เลยทำเก็บห้องฟิตไว้ แต่เราสามารถทำแล้วก็สับเอาไว้ใส่ในกระปุกแล้วเก็บไว้ในช่องฟิตได้เลยนะคะ
ขั้นตอน คือการชิมค่ะ
ชิม
โอ้โห
ขอช้อนด้วยค่ะขอช้อนมาชิมนิดนึงเนาะ
ขอช้อนชิม
เดี๋ยวให้เชฟเขาชิมนิดนึงว่า ยังไงเพราะว่า
กระทะไฟฟ้า
โอเคเดี๋ยวให้คนทำโชว์หน้าตาด้วยนะว่าเขาหน้าตาดีขนาดไหนเนาะเพราะว่าอย่างน้อย โอ้โหความคมมันแจ่มมากเลยนะคะพอดีกล้องเมื่อกี้ขี้เหร่มากอันนี้โอ้โหหน้าตา เชฟหน้าตาดีมาก เห็นไหม ชิม โอเคเห็นไหม ลองชิมดู อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยว
ไหนหน้าตาเป็นยังไงคะอร่อยมากทำหน้าตายังไง
อร่อยอร่อยมาก
โอ้ เป่าก่อนนะคะเดี๋ยวปากจะพอง
อร่อยอร่อย
ขนาดชิมยังดูดีเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเวอร์เห็นไหมคะ
ใส่ใบนั้นด้วย ใส่ใบต้นหอม
ใส่ต้นหอมค่ะจะปิดก๊อกค่ะโอเคเชฟลืม
ใช่ลืม เชฟลืมค่ะ
ขั้นสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราก่อนจะตัก ใส่ถ้วยใส่ชามนะคะคุณหนึ่ง หาถ้วยค่ะ เดี๋ยวให้เชฟตักนิดนึงนะคะ
โอ้
อุ้ยว้าคั่วกบ
ครูแขกเอากบมาค่ะผอ อะไรนะ
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเราตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ
อ่ะ
โอเค